การฉลองวันเด็กก็ต่างๆกันไปนะครับ เด็กๆในชุมชนแออัดย่านคลองเตยหลายคนมีความเป็นอยู่ไม่ค่อยสุขสบายนักนะครับ หลายครอบครัวผู้ปกครองก็ทำได้เพียงพาลูกหลานไปเที่ยวงานวันเด็กซึ่งจัดขึ้นในชุมชนเท่านั้นครับ แต่ว่าก็สร้างความสุขให้กับพวกเขาในวันเด็กวันนี้ ติดตามกับคุณกุลธีราปัจฉิมสวัสดิ์ครับ
ลีลาการเต้นฮูลาฮูปของน้องเกรซวัยสองขวบแปดเดือนคนนี้ แม้ดูแล้วท่าทางจะยังไม่เข้าจังหวะเพลงเหมือนกับพี่ๆคนอื่น แต่น้องเกรซก็ขอแสดงความสามารถบนเวทีแบบสุดเหวี่ยง ด้วยความน่ารักจึงเรียกเสียงปรบมือจากคนดูได้ไม่น้อย แถมยังคว้ารางวัลเป็นนมกล่องกลับบ้านไปอีกด้วย วันเด็กสำหรับน้องๆภายในชุมชนแออัดเขตคลองเตย ถึงผู้ปกครองจะไม่ได้พาเดินทางไปเที่ยวไหนไกลในปีนี้แต่ทุกคนต่างก็สนุกสนานกับการสลับกันขึ้นมาโชว์ความสามารถและกิจกรรมต่างๆอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงเวลาจับฉลากมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดี เด็กๆต่างก็ตื่นเต้นกับการลุ้นของรางวัลที่มีทั้งสมุดดินสอกระปุกออมสินและของเล่นอีกมากมาย ครูประทีปอึ้งทรงธรรมเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาจากชุมชนแออัดเขตคลองเตยแห่งนี้บอกว่าตั้งใจจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านความสามัคคีในครอบครัว เพื่อให้เด็กๆได้รับความรักความอบอุ่น และรับทราบถึงความเอาใจใส่จากผู้ใหญ่ที่ไม่เคยทอดทิ้งเด็กๆ แม้ครอบครัวส่วนใหญ่ในชุมชนจะเผชิญกับปัญหาด้านกำลังทรัพย์ก็ตาม
วันเด็กในปีนี้นะคะครูประทีปก็อยากจะฝากความรักความปรารถนาดีไปถึงเด็กๆทุกๆคนนะคะอยากให้เด็กๆทุกๆคนเนี่ย มุ่งมั่น มองเห็นปัญหาแล้วก็คิดว่าปัญหาทุกอย่างเราสามารถที่จะแก้ไขได้ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาผู้ใหญ่
ส่วนน้องแจนเด็กหญิงจุฑามาศชัยสุริยงวัยหกขวบ บอกว่างานวันเด็กปีนี้ดีใจมากที่ได้รับรางวัลจากโครงการบ้านน่าอยู่ครอบครัวอบอุ่น เนื่องจากคุณแม่สอนให้เป็นคนรักษาความสะอาด น้องแจนจึงอดไม่ได้ที่จะมาช่วยเก็บกวาดชุมชนหลังงานเลิกแบบนี้ เช่นเดียวกับเด็กๆอีกหลายคน บอกว่ามีความสุขมากที่ได้มาเล่นเกมกับเพื่อนๆ แม้ต้องแบ่งกันเล่นเครื่องเล่นที่มีอยู่อย่างจำกัดรอยยิ้มเหล่านี้คงสะท้อนให้เห็นถึงความสุขที่น้อย แต่เป็นความสุขที่พอเพียงสำหรับพวกเขา
เป็นเจ้า ขอให้ชุมชนพัฒนาขึ้น รักชุมชนให้มากขึ้นค่ะ อยากเป็นทหาร
กับแป้นบาส
คนหมอ
อันนี้เอาไปติดไว้กับตู้กับข้าวนะครับ
เลยอ่ะอยากรักษาคนไข้
โอเคได้จาก
อยากเป็นคุณครูค่ะ
สีชมพู
เพราะว่าอยากสอนเด็กให้มีความรู้ค่ะ
ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา